มาดูปูไข่อีกแล้ว นี่นัดเขาไว้
อันนี้หรือเปล่าที่เราสั่งไว้อะ
ไหน
ไม่แยกไว้ให้เราเปล่า
นี่แยกให้เหรอ
ไม่รู้แยกไว้ให้เปล่า
<laughs> นี่ฮะ โอ้ดูตัวเบ้งๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม กล้ามตัวโตกล้ามใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ยได้ โอ้ยตัวละครึ่งโลได้ครับนี่ ลองชั่งดูไหม
อุ้ยผ่อนรอพอพอ
<laughs> ตัวใหญ่ๆเบ้งๆดูกล้ามครับ กล้ามเป็นมัดๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหนะครับนี่นี่นี่อันนี้ไซส์อันนี้น่าจะเป็นไข่ข้างล่างเนี่ยฮะเป็นไข่ด้านล่างเนี่ย นี่ครับโอ้โห
อืมโทรศัพท์
ตัวเอฟเอฟตัวเบ้งๆเลยโอ้ย เนี่ยนี่แยกไว้นะปูไข่จันทบุรีครับผมเนี่ยฮะปูเนื้อปูไข่จันทบุรีนะนี่
ใช่ที่สั่งไว้อ่ะ ที่สั่งปูไข่ไปโลนึงอ่ะ
นี่ นี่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 โอ้โห ลองจับดิ
พอ
ขอจับขอจับ ผมจะชั่งให้ดูว่า
สั่งไว้เสาร์ที่แล้วอ่ะ
ลอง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 ชั่งให้ดูว่าแต่ละตัวนี่หนักครึ่งโลจริงไหม โอ้โหเกินนะฮะเกินครึ่งโล <laughs> สุดยอดเลยตัวนี้ดูดินี่หกขีดโอ้โหดูกล้ามมัน โอ้ย หมกใหญ่เอฟเอฟเลย เอ้ยเอาปูดำมาฝ่ายอีกแล้วปูดำปูเนื้อ นะโอ้ยบ๊ายบายเสร็จสับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้เบิ้งนะ ว่ามันจะไข่สมดังใจหรือเปล่านะครับนะนะครับ ตัวเมียเนี่ย ปูโอ้โหน้ำหนักหนักอยู่ครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองแกะให้เบิ้งครับ อ่าเดี๋ยวลองแกะให้เบิ้งครับเอาตัวนี้เลยครับ ตัวเมียนี่เลยนะ แกะโชว์เลย ฟ้า โอ้ อืม ไข่แน่นๆกระดองเต็มกระดองเลยครับอืม ไข่ไข่ไข่แน่นๆเลยไข่แน่นๆเลยดู นี่ โอ้โห ไข่แน่นๆเลยครับ อืม นี่นี่ไข่มันเนี่ยนี่โอ้โห ไข่แน่นๆไข่แน่นๆเลยอืมสมราคาเขาอยู่อ่ะนี่ครับได้แกะขยำเข่าเลย อ่าไปแกะไข่เลยครับ อ่าเดี๋ยวลองแกะให้บ้างครับ โอ้โห โอ้โห เต็มกระดอง อือหือคุณผู้ชม เป็นพวงเป็นพวงออกมาเลยโอ้โห รสชาติงัดงัดครับอยู่ข้างๆมันเนี่ย อืม อืม โอ้เป็นพวงเป็นพวงออกมาเลย กระดองเดียวอิ่มเลยครับขยำข้าวเนี่ย ดองเดียวอิ่มเลยโอ้โห อืมเป็นพวงเป็นพวงเลยครับนี่ นี่ งัดออกมาเลยงัดออกมาเนี่ยอึ๊บโอ้โห ก้อนๆเลย ก้อนๆเลยอือ โอ้โห ไข่ของเขาอยู่ครับไข่ของเขาอยู่ไข่ของเขาอยู่ สุดยอดสุดยอดไข่เต็มเต็มเลยดู โอ้โห ไข่เต็มเต็มเลยครับเอาขาเหนียวออกครับ อืม นี่ อือ นี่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  โอ้โหไข่เน้นครับ มาชิมให้เบิ้งครับ ปูไข่ไข่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืมคำโตโต อืม อืม อืมอืม ไข่เน้นๆครับ เยอะอืม เยอะอืม อืมอืม อืม ครับผม